สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง สี่วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยทำให้หลับเร็วขึ้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มีดังนี้คือ หนึ่ง ปรับอุณหภูมิห้องให้เหมาะกับร่างกาย อุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป จะช่วยให้ร่างกายไม่ต้องเหนื่อยกับการปรับอุณหภูมิแข่ง ทำให้เราสามารถหลับได้ง่ายขึ้น สอง ฝึกนั่งสมาธิ ทำให้จิตใจสงบ สำหรับการนั่งสมาธิถือเป็นวิธีทำให้นอนหลับง่ายที่สุด เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อครั้ง โดยให้คุณหายใจเข้าอย่างช้าๆ และยกกระบังลมขึ้น เพื่อให้ออกซิเจนเข้าสู่ปอด หลังจากนั้นก็ค่อยๆหายใจออก ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จะช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ สาม หลีกเลี่ยงการคิดถึงเรื่องเครียดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เพราะจะไปกระตุ้นให้สมองเกิดความตื่นตัว และนอนไม่หลับ ลองปล่อยความคิดล่องลอยไปหาเรื่องเบาสมอง เช่น งานอดิเรกที่ชื่นชอบ สี่ ออกกำลังกายเบาๆ หรือใช้วิธีใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง การได้เคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆ จะช่วยปลดปล่อยความเครียดที่สะสมระหว่างวัน และทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นในเวลาตอนคืนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เป็นข้อความที่มีประโยชน์และใช่เลยใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และช่วยติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ